สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออมปริยางามสง่าค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเจ็ด วันนี้นะคะเราได้เดินทางใกล้เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วค่ะ โดยในรอบคัดเลือกภาคนครหลวงจังหวัดนนทบุรี เราได้ทีมที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในรอบสุดท้ายในเดือนหน้าแล้วค่ะ
นายอุดมศักดิ์เต็มวงผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน PEA อายุไม่เกิน สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบคัดเลือกภาคนครหลวง ซึ่งจัดการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรีทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงรวม สิบสอง ทีมเพื่อเฟ้นหาทีมที่ผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศในระดับประเทศรอบสุดท้ายที่จังหวัดเชียงรายระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ สำหรับผลการแข่งขันประเภททีมชายพบว่าทีมชนะเลิศได้แก่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณจังหวัดสมุทรปราการและรองชนะเลิศอันดับสองคือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังจังหวัดนนทบุรีส่วนรางวัลนักกีฬาชายยอดเยี่ยมคือผู้เล่นหมายเลขสิบสองนายเทพพิรุณแซมพิมายโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกและผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมคือนายเจนวิทย์โอชาอัมพวัน ส่วนประเภททีมหญิงรางวัลชนะเลิศคือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีกรุงเทพและรางวัลชนะเลิศอันดับสองคือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังจังหวัดนนทบุรีส่วนนักกีฬาหญิงยอดเยี่ยมคือหมายเลขหกนางสาวพิญญาดาโตะพ่อจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีและผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมคือจ่าสิบเอกสุเทพทองศรี โดยการแข่งขันอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ติดตามรวมถึงผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการแข่งขันอย่างปลอดภัยและนักกีฬาทุกคนยังแข่งขันด้วยความสามารถมีมิตรภาพและมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง
PEA พร้อมส่งเสริมวงการกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเป็นเวทีในการพัฒนาศักยภาพและทักษะอย่างถูกวิธีค่ะนำไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ ในเกมการแข่งขันระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ